วันจันทร์ จากที่ผมอธิบายแรงก้อนนี้นะครับ ลงไม่ได้ขึ้นไม่ได้ กลายเป็นโดจิเล็ก มันเป็นสัญญาณบอกว่าแรงแรงซื้อหมด เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันหมดยังไง ผมเคยอธิบายแล้วว่า เพื่อนดูตรงก้อนตรงนี้นะ ดูตรงจุดนี้นะ เป็นจุดที่เรามองว่ามันอาจจะกลับตัวได้ด้วยแรง แรงซื้อที่มันน้อยลง จากที่เขาเคยทำแพทเทิร์นก่อนหน้านี้มา จากแท่งเทียนก่อนหน้านี้มาก็ได้ เออ เนี่ยพวกนี้ แล้ววันจันทร์มีแค่นี้เอง มันมีโอกาสกลับตัวไหม ผมเคยย้ำรอบนี้ก่อนที่จะเป็นขาขึ้นแล้วนะ ว่าถ้าเกิดเขาทำทรงแบบนี้มีโอกาสที่เขาอาจจะทุบราคาลงได้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตอนที่ผมอธิบายตอนก่อนขึ้น เพื่อนเห็นไหม ว่าเนี่ยเขาทุบลงมา แล้วแท่งเนี้ยมันมีแรงขายที่น้อยลง แล้วผมบอกว่าโอกาสเขาจะกลับตัวขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูคลิปเก่าๆได้เลย ผมบอกไว้แบบนี้นะครับ เหมือนกันเห็นไหม พอแรงซื้อมันเริ่มน้อยลงกลายเป็นโดจิเล็กอีกวันหนึ่ง เขาก็ทุบราคาลง แล้วที่สำคัญคืออะไร เขาไม่ไปทำ เขาเรียกว่าเขาไม่ขึ้นไปเคลียร์ไส้บนน่ะ เห็นไหม มันเป็นแพทเทิร์นของการที่เขาเขาบอกล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะกลับตัวลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในในอารมณ์แรงซื้อแรงขายในแท่งเทียนเนี้ย เพื่อนจะประเมินได้ก่อนคนอื่น ถ้าเพื่อนๆเข้าใจหลักการนี้นะ เพื่อนๆจะเข้าใจก่อนคนอื่นว่า เฮ้ย ไม่มีแรงซื้ออีกแล้วนะ แรงซื้อน้อยลง มีโอกาสที่เราจะเล่น sell ได้ไหม stop loss อยู่ตรงไหน ปลายไส้นี้ stop loss นะผม แล้วผมก็มองว่าน่าควรจะดัก sell ตั้งแต่เมื่อวานอยู่แล้วนะครับ ผมก็เฝ้า อันนี้อาจจะให้อีก stop loss อีกอันหนึ่ง ถ้าใครพอร์ตใหญ่ range ตรงนี้ คือผมเห็นอยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วหลักการว่า เอ้ย เดี๋ยวทุบแน่นอน ผมเฝ้ารออยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้ว แล้วผมก็เล่น sell ลงมา
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ